เฮ้ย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  ใครมันบอกว่าว่าลุงไม่น่ากลัวฮะ มึงได้ไปดูคลิปหรือเปล่ามึงจะไม่พิมพ์ประโยคพวกนี้ออกมาเลยนะเว้ยเอ้าเฮ้ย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  หงุดหงิดไปพักต่อให้จบแล้วกันอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดไลค์กันสักห้าร้อยไลค์นะครับขอบคุณมากครับทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับ ไปเข้าเกม เดี๋ยวนะนี่มัน นี่มันไม้ทาสีนี่
สวัสดีอีกครั้ง
เอ้ามึงอีกแล้วเหรอ
เอ๊ะ ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
เออเออปล่อยกูไปเถอะไอ้เหี้ย
คุณได้พยายามหลบหนีจากโปรแกรมปรับทัศนคติแบบ
โอ้
สี่จุดศูนย์คุณจึงต้องถูกลงโทษ
โปรแกรม อะไรโปรแกรมเหี้ยอะไรลุงมาไล่กัดคอกูเนี่ยนะ
การลงโทษนี้อาจมีอันตรายถึงชีวิต
อ๋อ
และแน่นอนเราต้องการอย่างนั้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกไปเผชิญหน้ากับพวกมัน
อืม ต้องการให้กูตาย อืม
นี่มันไม่ตลกเลยนะปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้
ใช่ นี่มันไม่ตลกเลยนะปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้
ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง
เหี้ยตลกกูชอบเสียงบ้ายังไงเลย
ฉันจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์
เออ
นี่มัน กลิ่นของคนโกหก
นี่มัน อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้สนุกกับการลงโทษละกันนะ
อะ
โอ้ไม่นะ
เฮ้ย โอ้ไม่นะไอ้เหี้ยนี่คือมึงมึงตกใจแล้วนะคือมึงโอ้ไม่นะกลัวแล้วนะนี่กลัวแล้วนะ กลัวแล้วนะโอ้ไม่นะโอ้ไม่ โอ้มืดอุ้ย เหี้ยมืดว่ะหน้ากากอย่างมืดเลยอะ อ้าว อุ้ยมันคืออะไรวะ อ๋อ
จีตังเมโป้
อ่าเข้าใจแล้วอ่าไหนดูหน่อยดิคุณไม่สามารถสู้กับมันได้นะสิ่งที่ทำได้มีเพียงแค่วิ่งหนีและหาที่ซ่อนนี่คือการปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์ ใช่ไหมโอ้เหี้ยกลายเป็นเกมผีไปแล้วเหรอ โอ้มืดไอ้สัตว์มืดมาก เชี่ยกูต้องตามหาข้าวอะนี่นี่กระสุนเอากระสุนไปเลยกระสุนอ่าอืมนี่แหละโอเค เราต้องไม่เดินเสียงดัง เดินไปแล้วก็เปิดไฟไปด้วย เฮ้ย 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 เฮ้ยมาเร็วจังอะ เฮ้ย ลุง ไม่นะ ลุงมาเร็ว ทำไมลุงมาเร็วจัง ไอ้เหี้ยลุงมาโคตรเร็วเลย โอ้ ไอ้สัตว์ลงไปแล้วนี่ลุงอยู่ไหนเนี่ยกูได้ยินเสียงอ่ะแบบ อุ้ยอุ้ยลุงเหี้ยกูขนลุกเลยวะ อ้าวเฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยมึงมาไงวะ เฮ้ยเฮ้ยลุงลุงไอ้เหี้ยลุง
ให้ความคุ้มครอง และขอยืนยันว่า
ไอสัตว์มันพังประตูมาเลยจริงๆกูไม่ตกใจนะมันคือ
ความสัมพันธ์ระหว่าง
acting ไงนะครับ มันคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง ใช่ปะ อ๋อนี่คือห้องที่มีข้าวนี่หว่า มีข้าวเปล่าวะ ได้ดูข้าวก่อน โอเคตรงนี้มีน้ำไอ้เหี้ยสไป กูยิงปืนทิ้งได้ไหมยิงปืนเรียกลุงอะ โอเคยิงทิ้งไปละ นี่คือวางเป็นไมค์คราฟเลยอะ อ่าโอเคเจอข้าวอีกหนึ่ง โอเคหนึ่งทำห้าแล้วนะห้องนี้มันล็อกว่ะ อุ้ย อ๋ออันเดียวโอ้เอ้ยนี่อะไรอะ teleport อีกแล้วเหรอเฮ้ยเสียงมันอยู่แถวๆเนี้ย
ได้รับบาดเจ็บ
เฮ้ย
และเกิดความเสียหายต่อ
อ้าว ไอ้เหี้ยเอ้ยลุงไม่อยู่ตรงนี้สัตว์
แนวโน้มขยาย
แมวนะลุงมึงหยุดนะ
เกิดเหตุการณ์ร้ายแรง
ลุง พอแล้วไอ้เหี้ย เฮ้ยหยุดลุงกูวิ่งไม่ได้ เฮ้ยลุงไอ้เหี้ยวิ่ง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 เข้าเข้า
เพื่อให้สถานการณ์ดังกล่าว
โอ้
กลับเข้าสู่สภาวะปกติโดยเร็ว
มึงอะมึงอะ
ประชาชนในชาติ
โอ้ดูดูพังประตูลุง <laughs> ไอ้เหี้ยโอเคเราเดินเดินไปตรงนี้กันกูเดินไปตรงนี้ลุงแม่งพังประตูไปเรียบร้อยแล้ว เฮ้ยมีเสียงเว้ย กูได้ยินเสียงด้วย เฮ้ย เฮ้ย อ้าว เฮ้ยเอาเอาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 เฮียอะไรเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้เอาเฮียนี่คืออะไรเนี่ย เอ่อติดครับ อ๋อไอ้เฮียลุงตอนเด็กอ๋อครับ อ๋อมึงคือร่างนี้ไอ้เหี้ยร่างเด็กอันนี้ล็อก
ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
เฮ้ยได้ยินเสียงลุงมาอีกแล้ว
ตอนบน และพื้นที่
อ๋อนี่คือเดินมาหาคิริตู
เป็นผลให้ประชาชนผู้บริสุทธิ์เสียชีวิต
เฮ้ยเฮ้ย
ได้รับบาดเจ็บ
เฮ้ย
และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สินต่างต่อเนื่อง
ลุง เชื่อปิดไฟปิดไฟ
และเหตุการณ์ดังกล่าวมีแนวโน้มขยายตัว
ลุงมา
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่ง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วข้างหน้านี่มันมีอะไรเปล่าวะ โอ้ทางแม่ง ไอ้ที่ทางโคตรโคตรกว้างอ่ะ กว้างมาก อ้าว ไอ้สัตว์เอ้ยลุงไอ้ <laughs> เฮ้ยมึงเลิกตามกูมาได้ไอ้เหี้ยลุงมึงหยุด มึงหยุด เฮ้ยดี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 กูจำจำดิจำดิ
ปฏิบัติหน้าที่ตามระเบียบแบบแผน
ไอ้เหี้ยเอ้ยเดินไปเดินเจอลุงแล้ว
ของทางราชการ
มึงดูท่าลุงเดินนี่
ดังที่เคยปฏิบัติ สำหรับ ข้าราชการทหาร
แม่งไปไงพี่กองกอยมึงดู
ราชการต่างๆที่มี
ไปนะลุงไปละ โอ้โห เฮียกูเดินมาแป๊บเดียวเองเจอกันอีกแล้วลุงสวัสดีครับ เสมอ พลังก็เราได้นั้นได้เตือเตือ
ยืนยันว่า ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
โอเคไปละ
อันเป็นไปได้
เฮ้ยเฮียไม่ถึง
คณะรักษาความสงบแห่งชาติ จะยึดมั่นในความจงรักภักดี และจะปกป้องเทิดทูน ดำรงรักษาไว้
มึงพูดเฮียไหนพูดไม่หยุดเลย
ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์
เฮ้ยมันใกล้เดี๋ยววะ
อันเป็นศูนย์รวมจิตใจ
ใกล้มาก
ของประชาชนชาวไทย
กูว่าใกล้เกินไปแล้ว
และทรงอยู่เหนือความขัดแย้งทั้งปวง
ใกล้เกินไป
ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เฮ้ยอ้าวเจอเข็มทิศพอดีเลยอ้าวกูโชคดีอย่างวะ อ้าวโอเคเราเจอเข็มทิศแล้วเราจะเดินตามเข็มทิศแม่งเลย กูจำเสียงนี้ได้โอ้ชัดเลยไอสัตว์เลย โอ้ยเหี้ยเอ้ยร่างเด็กมาไอสัตว์แอบ
สวัสดีครับ ผม
สวัสดีครับ
ชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับเป็นคนจริงใจเป็นคนตรงๆครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพ่อมึงไอ้เหี้ยมึงเลิกตามเว้ยเด็กเวร โอ้ยมึงหยุดมึงหยุดเดี๋ยวนี้เลยไอ้เด็กเหี้ยมึงหยุดหยุดเลยไอ้เด็กเหี้ย
ชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาค้รับ
โอ ครับมึงไปเลยสัตว์ไปไหนก็ไปไปมึงอ่ะ
ชื่อเด็กชายประยุทธ์จันทร์โอชาครับ
อ่า
ใจเป็นคนตรงๆครับ
เฮ้ยเราต้องไปทางสีเหลืองสีเขียว อ้าวอะไรวะ อะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ โอ้โห มึงสองตัวเลยไอ้เหี้ย กู teleport โอ้โหพ่อมึงอะมาทั้งพ่อทั้งลูก teleport
การดังกล่าว
พูดอะไรวะ
ภาวะเร็ว
โอ้โห
ประชาชนในชาติเกิดความรักความสามัคคี
เอ้าเฮ้ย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 
ยากจน
ไอ้เหี้ยอุ้ยกูตกใจ
สวัสดีครับ
กูดูทรงแล้วคืนนี้ไม่จบแน่นอนน่ะเฮ้ยมันวาร์ปตามไม่ใช่ นี่ไงไฟเขียว เอ่อโอเคห้องนี้คือห้องอะไรเอ่ยคุณต้องมีถุงข้ามมากกว่านี้อ๋อนี่คือทางออกนี่ไงข้าวสารโอเคเจอข้าวสารแล้ว เอ่อตรงนี้มีอะไรไหมมี teleport โอเคแล้วก็มีประทัดประทัดไว้จุดล่อลุง อ่าไปดูดิเอาวะโอกาสมาแล้วนนท์ เอาเชี่ยอะไรวะเฮ้ยเชี่ยเฮ้ยเชี่ยแล้ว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 โอ้ย
กระทบต่อ
โอ้ยโอ้ยอ้าวเฮียนี่มันกลับมาห้องเดิมเลยนี่ว่าโอ้ยอ๋ออะ
เพื่อให้
กูอย่างเครียดเลยกูไม่เคยเล่นเกมเฮียแล้วเครียดขนาดนี้เลยเลยนั่นไง โอเค เฮ้ยลุงมาลุงมาลุงมา
ความสัมพันธ์ระหว่าง
ปิดไฟก่อนปิดไฟก่อน
ไทย
หาดูก่อนแล้วกันนะอาจจะมีกุญแจ เพราะกูต้องการกุญแจ ไม่มีกุญแจ
และเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน
เฮ้ยเฮียลุงมาไอสัตว์ ไอสัตว์
และเหตุการณ์ดังกล่าว
ไอสัตว์
มีแนวโน้ม
ไอสัตว์
ขยายตัว
ไอสัตว์
จนอาจเกิดเหตุการณ์ร้ายแรง ที่จะส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ
เฮ้ยมันเสียงมาใกล้
และความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน ของประชาชนโดยรวมนั้น
อ้าวเฮ้ย อ้าว อะไรวะ กูเจอเฉยเลยครบแล้วโอเคเราเดินออกกันเลยดีกว่านี่ไงทางออกโอเคเจอละ ตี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 จบแล้วโว้ยลุง bye bye นะ bye bye นะลุงเอาไว้เจอกันใหม่นะลุง วางถุงข้าว อู้วุ้ย เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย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 เชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ย คุยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โอ้ โอ้โอ้เชี่ยอะไรวะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 คืออะไรวะคืออะไรอ่ะเอาเชี่ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไททันลุง เฮ้ยเฮ้ยทางนี้ทางนี้ประตูแดง เอาเฮ้ยเหี้ย อ๋ออีกแค่นิดเดียวก็จะถึงทางออกอยู่แล้วเชียวแต่ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างพื้นก็ได้พังลงและตัวฉันก็ได้ล่วงหล่นลงไปสู่ความมืดกูนึกว่ากูจะรอดแล้วนะไอ้เหี้ยกูยังไม่รอดอีกเหรอ
วันใหม่ของไทยกำลังจะมาให้ชื่นใจ ให้เราแก้ไขวันวานที่เคยผิดพลั้ง คือวันที่เราต้องรวมพลัง อย่าให้ใครเข้ามาทำให้ไทยต้องถูกทำร้าย วันใหม่ของไทยจะต้องเรืองรองสดใส เมื่อเราทุกคน
ไอ้ประยุทธ์ ควาย